สวัสดีครับผมช่องยายสิน กินแซบครับดำเนินรายการโดยอ้ายโจ ชาแนลคือเก่าละเบื้องหน้าอ้ายโจจังหน่อยนะโอ้ยเบื้องหน้าอ้ายโจจังหน่อยบ่ได้ออกกล้องช่องยายสิน กินแซบโดนแล้ว เรา เป็นแฟนที่ ถามหาเมื่อนี้อ้ายโจมาแนะนำเสนอเมนูครับของยายสิน กินแซบครับนี่ ตำบักฮุงครับสิตำบักฮุงซูมุก ที่แม่กินครับนี่ครับสิมี ตำแบบสไตล์อ้ายโจล่ะบ่ได้ยากนะ บ่เผ็ดดอกเพราะว่า มีคนกินนำ ใส่พริกจัก เจ็ดหน่วยพอ แม่จะกินตำบักหุ่งมื้อนี้แม่
บ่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 เอาเลย
บ่เอาเลยก็สิ จัดประมาณแปดเก้าเม็ด
ไม่เอาเลย ทำยังไงก็ทำไปเถอะ
จัดไปเฮา ไปตัวที่ใส่มือตำครับบ่ใส่ บ่ใส่สาก ตำ พริกประมาณจักสิบเม็ดนี่แหละบ่ใส่หลายดอก บ่ใส่หลายดอกเด้ มันสิจี๊ดจ๊าดจักหน่อยแหน่ จะลดหน่อยครับ ระดับสไตล์โจตำนี่บ่ต้องห่วงนะคือได้ดูดนิ้วนะ น้ำตาลหน่อยนึง ก็ เขามีบักฮุงเฮิมมือนี่สุดยอด เมนูบักฮุงเฮิมนี่ครับ
ไปได้มาแต่ใส่ระบบโฮมเฮิม
ฮะ
โฮมเฮิมมาแต่ใส่
ฮุงเฮิม
ซื้อเอาบ่
แบ่งมานี่ ปลาสองส่วนพอครับ สองส่วนเพิ่นบอกว่าเน้นปลาแดกให้เด้อว่าซั่นได้อยู่กำชับมา อันนี้เน้นปลาแดกให้เบิ่งครับ ปลาแดกนี่ตัวเน้นแน่นอนครับนี่ครับปลาแดกสุดยอด อยากกินปลาแดกกันบ่ได้จานให้เต็มๆนะบ่สีกนะเดี๋ยวสิมีเท่นะ นี่ครับสุดยอด ปลาแดกสามตัว ใส่น้ำพร้อม แล้วก็บอกกวากครับเขามีบอกกวากครับ
ตำให้เลี้ยงมือเบิ่งสิ
กวาก กวากนี่บีบใส่เลยสีก ชุบ ใส่บักกอกสองหน่วย
ใส่บักนาวพร้อม
ของน้ำอีกเปียงหนึ่งสีกหนึ่ง ชุบ ก้นให้เข้ากันทีนี้ เคี่ยเคี่ยสองหน่วย
มา คือแห้งคัก
เกลือสองหน่วยโอ้โหสุดยอดครับหน้าตา ทำเครื่องเข้ากัน แค่ แค่กินนี่ก็สุดยอดเลยเห็นหมดนะ ชิมครับทำการชิม สุดยอด ฝีมือช่างทอง ใช้เส้นครับเจนี่ ผมคงเพิ่มอย่างดี
อย่างดี ใช่ เด็ดเลย
เอาแบบเส้นแบบนิ่มๆหรือว่าเอาแข็งๆเอาแบบนิ่มเลยบอกเอา
นี่เนาะ
ผู้เฒ่ากินครับ ผู้เดียวว่าสไตล์โจนี่คือตำข้าวเดียวครับผู้เฒ่ากินบอกว่าเอาแบบนิ่มๆครับ
เนี่ย เนี่ย ฮะ ว่าสิปวดมือฉันดอก
ตำนิ่มๆตำๆโดนจักหน่อยซิม
ยิ้มไข่ก็จะโดนไข่แล้วทั้งกินทั้งไห้เดียว
เอียง
มันเผ็ด มันแซ่บเลยไห้
สุดยอด
ว่า
พอ
สุดยอดเลยว่ะ
เอาเข้มอีกหน่อยนึง พอโรงงานกินเข้ม เดี๋ยวบ่ถูกใจเพิ่น เมื่อแท้โคกนี่ครับบ่เหลือดูทอนนิ้ว ว่าจบ <coughs> จัดใส่ถาดแซ่บโอ้ยใส่กระมังนี่รส ครับ
มันก็ตั้งสูตรแก้วอีกมันวัฒนะ
ผมเฮือมันตำแดกๆนิ่มๆครับเพื่อนว่านั่นสิแซ่บ นี่สุดยอด ร่างกายงานสร้าง นี่ครับผักแก้มห้องสุดยอดครับครบเครื่องเรื่องผู้หญิงครับแน่นอนครับสุดยอดครับไป ติดตามครับผมขอบคุณครับฝากคลิปนี้ครับของยายสิงห์ครับสวัสดีครับ